ท่าทีของพรรคพลังประชารัฐในสถานการณ์ที่การเมืองร้อนฉ่าน่าสนใจอย่างยิ่งนั่นคือการออกมามีปฏิกิริยาว่าจะไม่จับมือกับเพื่อไทยและก้าวไกล
แน่นอนครับต้องพูดถึงพรรคนี้เลยฮะวันนี้ร้อนแรงมากเลยก็คือลุงป้อมและพลังประชารัฐ
ครับ อืม
เออหลังจากที่คุณไพบูลย์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผู้ใหญ่เป็นมติจากผู้ใหญ่และข่าวว่าลึกลับเนี่ยคุยระดับพรรคด้วยนะ
ครับ คุยกันในห้องประชุมด้วย
เออว่าจะไม่จับมือกับเพื่อไทยและก้าวไกล
อ่า ออกมาข้างนอกก็ลุงป้อมก็พูดชัดว่าเคมีมันไม่ตรงกันโดยเฉพาะหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
และวิธีการทำงานก็ไม่ตรงกันเป็นการฉีกตัวออกมาหลังจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ มีการพูดถึงดีลลับและปฏิบัติการว่า โอกาสของพลังประชารัฐและโอกาสของลุงป้อมในการเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินเหนือกว่าคู่แข่งทุกพรรค
ไปฟังลุงป้อมตอบคำถามผู้สื่อข่าวก่อนว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นมาครับ
ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็ ก็ยังต้องรอว่า ได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ก่อน นะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าไม่ปิดประตูใช่ไหมครับท่าน
นะฮะ
เห็นเห็นท่านไพบูลย์มาปิดประตูไปแล้ว
เมื่อก็ คือนโยบายนะคือนโยบายไม่ตรงกันแล้วเราก็ไม่รู้เรา ก็กังวลเยอะแยะ
อ๋อ หมายถึงถึง
ต้องแล้วแต่นโยบาย
ค่ะลุงป้อมหมายถึงกรณีหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะท่าน
ก็ก็นโยบายก่อนแล้วครับก็ ก็
แน่นอนครับเขาบอกว่า ในเชิงกลยุทธ์ทำไมถึงพลังประชารัฐต้องประกาศแบบนั้น
อ่า
หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ช่วงชิงขั้วแกนนำช่วงชิงแกนนำขั้วอนุรักษ์นิยม อนุรักษ์นิยม
ต้องบอกว่าการเมืองหลังจากนี้ไปจะเป็นเกมการเมืองที่สองขั้วครับ
ครับ ครับ
ขั้วหนึ่งคือขั้วที่เป็นประชาธิปไตยแบบ ล้ำเข้าไปข้างหน้า
ครับ
อีกขั้วหนึ่งยังเป็นประชาธิปไตยในสายของอนุรักษ์นิยมครับ
เออ
และสองขั้วนี้จะเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงที่สุดขั้วไหน มีคะแนนมากกว่าขั้วนั้นมีโอกาสตั้งรัฐบาล
ครับ ก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีความใกล้เคียงกับปี หกสอง แต่ไม่ได้ดุเดือดร้อนแรงเท่าก็คือยังเป็นการเมืองสองขั้วโอกาสของขั้วที่สามนี่ค่อนข้างที่จะน้อยเพราะฉะนั้นมาขั้วอนุรักษ์เนี่ยคำถามอยู่ว่าครั้งนี้ใครจะเป็นแกนปี
อืม
หกสอง คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแกนแต่ปี
คนนี้อ่า
หกหก ต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์หากได้เป็นนายกต่อเนี่ยอยู่ได้แค่สองปีเพราะฉะนั้นคำถามคือลุงป้อมมันต้องคนพลังประชารัฐต้องคิดดิ
สองปี
แต่ลุงป้อมถ้ามาอยู่ได้สี่ปีและลุงป้อมวางกลยุทธ์ชัดเจนลงบัญชีรายชื่อ
อืม
ไม่ต้องใครมามีวาทกรรมนะว่านายกไม่ได้มาจากสสสมมตินั้นคือเขาวางแนวทางแบบนั้นแล้ว
อ่า ครับ
และต้องการยึดโยงให้ชัดเจนเพราะการยึดโยงเพื่อช่วงชิงขั้วนี้ ก็จำเป็นต้องประกาศให้ชัดว่าไม่เอากับอีกขั้วหนึ่ง
อืม
มิฉะนั้นคุณจะไม่ได้เป็นแกนฝั่งนี้แน่นอนไอ้นั่นคือหนึ่งเหตุผลใหญ่แต่อีกอีกผลลึกลับอย่างหนึ่งคือฝั่งนู้นดิวดิวที่ดิวลับก่อนหน้านี้มันล้มไปแล้ว
ถูก ที่มันล้มมันเกิดปฏิกิริยามวลชนในฝั่งประชาธิปไตยก้าวหน้า กลุ่มมวลชนเสื้อแดงกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนเพื่อไทยตั้งคำถามว่าจะเอายังไงกับชุดปฏิบัติปฏิบัติการที่ทำให้เสื้อแดงมีปัญหาและถึงตอนนี้กลุ่มเสื้อแดงออกปฏิบัติการในทุกพื้นที่ตั้งคำถามกับเพื่อไทยจึงต้องฉีกตัวออกไปเพื่อสลัดปัญหาในห่วงของการเลือกตั้งครับ
ฝั่งลุงป้อมก็ต้องประกาศให้ชัดเจนฝั่งเพื่อไทยเองเพื่อไม่ต้องการให้ผู้เลือกตั้งเนี่ย voter หรือว่าสาวกของเพื่อไทยลังเลและก็เบี่ยงเบนไปทางฝั่งก้าวไกลนั้นก็ต้องประกาศชัดเจนเหมือนกันว่าจะไม่จับมือกับตระกูลปอนั่นคือการช่วงชิงของทั้งสองขั้วแต่เกมการเมืองต่างๆของลุงป้อมที่จะช่วงชิงขั้วอนุรักษ์นั้น สามบกผมพี่โอและพี่ช้างไปคุยการเมืองเชิงลึกๆกับลุงป้อม
อืม
ซึ่งจะเห็นร่องรอยของการช่วงชิงของขั้ว อนุรักษ์ชัดเจนครับ พิเศษจริงๆนะครับเพราะอยู่กับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากโอ้ให้เกียรติกับพวกเราทั้งสามคนมากเลยครับและเนชั่นด้วยครับ
ครับ
โอ้
วันนี้บุกบ้านป่ารอยต่อ มาต้องจับเข่าจับเข่านะจับเข่าคุยกันป้อม
จับ
เอาแล้วแล้วอย่างอย่างกรณีของลุงป้อมเนี่ยตอนนี้เข้ามาตอนนั้นก็มาทำให้พรรคแข็งแรงตอนนี้คือรับไม้ต่อแล้วก็เดินหน้าการเมืองเต็มรูปแบบแล้วลุงป้อม
ก็เดินหน้าก็ทำ ทำให้พรรคมันอยู่ได้นะ
ครับอืม
ให้พรรคมันเข้มแข็ง
อืม
อืมแล้วเข้มแข็งไหมตอนนี้ที่เท่าที่ประเมิน
ไอ้ผมดูเองไม่ได้หรอกต้องให้พวกคุณดู
อ๋อก็เข้มแข็งอยู่นะ
พวกคุณดู
แต่ว่าลุงป้อมประเมินเนี่ย ต้องเรียกว่าอยู่กับการเมืองอยู่กับทหารอยู่กับหลายคนมานานนานกว่าน้องอีกนะลุงป้อมประเมินว่าอะไรคือจุดแข็งของพลังประชารัฐที่ให้เดินต่อได้
ความ จุดแข็งคือ ผมว่าผมมีพวกที่เข้ามาอยู่ในพรรคเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วโดยที่คณะกรรมการคัดสรรเขาคัดสรรมานะครับแล้วก็มีความ มีความรู้มีความสามารถในการที่จะบริหารประเทศชาติดูคุณภาพของคนแต่ละคนที่เข้ามาก็มันก็ดี ดีถ้าเป็นส่วนใหญ่
ดีจะเป็นส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีทีมเศรษฐกิจเยอะมาก
เชื่อว่าคนที่มาล้อม
นะจะเหยียบคอกันอยู่แล้ว
ไม่ต้องเหยียบมันมีห้าแค่ห้าคนนั่นแหละ ห้าคนมันมีที่ยืนเยอะแยะนะ
แบ่งกันไป
อ่าไม่ต้องห่วง
เออเออ
แต่ว่าพวกนั้นก็เป็น
ไม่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 ทะเลาะกันนะฮะคนนี้
เอ่อเป็นรัฐมนตรีคลังเป็นอะไรมาเป็นรองนายกมาเป็น
แล้วมีคลังเป็นเป็นรองนายก
เขาเก่งๆกันทั้งนั้นน่ะ
เออเออเออ
นะครับเขามีคุณภาพทั้งนั้น
อืม แล้วเดี๋ยวกลับมายกเดี๋ยวถามอีกว่า
กระทรวงดี เอส
อ๋อ
บัตรบัตร
พลังประชารัฐ
ประชารัฐของใคร
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เขาเขา ประชารัฐนี่ของพรรคพลังประชารัฐนะ
ครับครับใช่ครับ
เพราะพรรคพลังรัฐพรรคพรรคพลังประชารัฐทำมาตั้งแต่ต้นอุตมะ เป็นคนทำ
อืม
อ๋อแต่ถ้าถ้าถ้าฝั่งนู้นก็บอกฝั่งนู้นไม่ใช่ลุงตู่พูดนะถ้าฝั่งนู้นบอกถ้าลุงตู่ไม่เซ็นเนี่ยไม่ได้นะ
ตัว ใช่ก็ถูกก็มันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเขาเป็นนายก
แต่เสนอโดยพลังประชารัฐอ่านี่ชัดเจน
พลังพลังประชารัฐเป็นคนทำ
อ่ามีเรื่องมีมีเรื่องมีเรื่องดินมีเรื่องอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต
พี่วีนี่ เรื่องเรื่องที่ที่เขาพูดมันคือคือแก้หนี้
เรื่องอะไร อ่านี่
แก้หนี้ประชาชนคน
อ่า
ครับ
รายย่อยอันนี้อันนี้จะเดินหน้าต่อไปไหม
อ่า ทำถ้าผมเข้ามานะผมทำ ผมทำอะไรเรื่องอะไรที่กลุ่มเปราะบางเขา
อ่า
กำหนด
ครับ
ที่จะโดนที่จะถูกยึดที่ถูกอะไรพวกนี้
ครับ
ผมก็ทำทุกอย่างนะครับ
ถ้าถ้าผมถามอย่างนี้ถ้าลุงป้อมมีโอกาสเข้ามาเป็นนายกสิ่งแรกที่อยากทำคืออะไร
ก็ผมทำที่บอกว่าผมทำทันทีทุกเรื่อง
ครับ
ทันที
ทุกเรื่องที่มันทำให้ประชาชนมันอยู่ดีกินดีขึ้น
ลุงป้อมประกาศแนวทางของพลังประชารัฐแล้วเป็นพรรคเดียวที่ประกาศยึดโยงอันนี้ก้าวข้ามความขัดแย้ง การก้าวข้ามความขัดแย้งในมิติและความหมายของลุงป้อมคืออะไรบ้าง
ก้าวข้ามความขัดแย้งคือผมต้องการที่จะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวมีความรักใคร่ความสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวส่วนในเรื่องของ
ครับ
ในเรื่องของเอ่อ ทางการเมืองนั้นใครจะคิดยังไงเป็นเรื่องของตัวเองเป็นเรื่องของคนจะอยู่ตรงนู้นคนจะอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่
อ่า อ่า
ก็ใครคิดยังไงก็คิดอย่างนั้น
ครับ
ก็ส่วนส่วน อยากจะให้คนทั้งประเทศเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อนำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองกว่านี้
อืมไม่จำกัดว่าฝ่ายแดงไม่จำกัดว่าฝ่ายเหลืองไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้น
ไม่ไม่จำกัดไม่จำกัดเพราะเราคนไทยด้วยกันอยู่แล้ว
อืมอืมเพราะถ้าไม่เดิน
อ่า
ผม
ทางนี้อาจจะแบบขั้วใดขั้วหนึ่งปัญหาตามมาอีกใช่ไหม
เออมันไม่ได้มันก็จะต้องตีกันอ่ะ
ตีกัน
อ่า
เออ
ตีกันแล้วเดี๋ยวมีรัฐประหาร
อ่า
เออก็เป็นเรื่องเรื่องของสภาก็เป็นเรื่องของสภา
อีกใช่ไหม ครับ
อ่า
เรื่องของประชาชนก็เป็นเรื่องของประชาชน
อืม
อืม
ก็ว่ากันไปนะครับ
แต่เอามารวมกันเพื่อทำให้ประเทศเดินไปได้
เดินไปข้างหน้า
ทีนี้เนี่ยเห็นภาพหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเห็นภาพเหมือนกับว่าภูมิใจไทยมาทานอาหารร่วมกันสามอาทิตย์ติดเนี่ยนะ ลุงป้อมผูกขากันได้ยัง
ไม่ได้ผูกผมจะไปผูกเขาทำไม
ว่าไปด้วย
เขามันคุยอะไรกันไม่ได้หรอกเพราะมันต้องดูตัวเลข
ใครใคร ใครใครอยากมา
อ่า
อ่าตัวเลข
มัน
ดูตัวเลข
ถูกต้อง
ตัวเลขหลังจากเอ่อนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาคุยกัน
ครับอืมดู
อืม
เนี่ยครับ
ตัวเลขอยู่ อืม
แต่ภาพมันออกไปบอกว่าไปไหนไปกันระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยจริงไหม
ลุงเขา
เอ็มใครบอกอ่ะคุณบอกอ่ะ
ภาพ
ไม่ใช่
ก็คุณอนุทินบอกว่าอย่าง
ภาพภาพ
ภาพภาพที่ไหน
นี้
คุณ
อ่ะ
ภาพ
อนุทิน
คุณอนุทินบอกว่าดีล
ภาพที่กินข้าวกันนะ ห้องนี้มั้ง
ดีลกันระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยจบแล้วลงตัวแล้ว
โอ้โหมันมันมันลงตัวไงอ่ะ ไม่ต้องไปถามอนุทินถ้ามันพูดอย่างนั้นก็ไม่
<laughs> เออ
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติหลังเลือกตั้ง รวมกันได้ไหม
ร่วมรัฐบาล
ก็ก็
ร่วมรัฐบาล
ก็แล้วแต่ว่าทาง รวมใจสร้างชาติจะเอาไง
และอ้าว
อ่า
ก็
เอาไงคือ
เงื่อนเงื่อน เงื่อนไขใครได้มากกว่า
ก็ใครได้มากกว่าคนนั้นก็เป็น
คนนั้นก็เป็น
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
อ๋อ ไม่ใช่มารวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็มากกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างเดิน
ไม่ใช่นะก็คือว่า รวมไทยสร้างชาติต้องมากกว่าแล้วถึงจะเป็นแกน
อ่า
แต่ถ้าพลังประชารัฐ
ถ้าพลังประชารัฐมากกว่า
ลุง
อ่าเป็น
เป็นแกน
ลุงป้อมเป็นแกน
แกน
โอ
ชัดเจน้ ชัดเจนแบบนี้ชัดเจนอืม
แล้วแล้วตอนนี้ใคร มากกว่าใคร
ก็คุณก็รู้เนี่ย
ทั้งหมดทั้งหมดต้องรอวันที่สิบสี่ สิบสี่ตัดสินแต่แต่ลุงป้อมมั่นใจ
ก็ผมมั่นใจขนาดนี้
อ่า
ก็ผมก็ฟังเนชั่นทุกวันเนี่ย
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับการเลือกตั้งปีหกสองกับการเลือกตั้งปีหกหก ในการหาเสียงวิธีการเลือกตั้งอะไรพวกนี้แตกต่างกันเยอะไหมครับ
แตกต่างกันเยอะ
ครับอะไรบ้างครับ
ปีหกหกยากกว่านี้นะ
ยากกว่าเหรอ
ยากกว่าอ๋อ
เยอะกว่า
เพราะ
ปีนี้ง่ายกว่าเหรอ
ยากกว่า
ปีนี้ยากยากกว่า
ปีนี้ยากกว่า
เพราะอะไรเพราะ
ยากกว่า
ยาก
อะไรครับ
เพราะว่ามันทีมพรรคใหญ่ๆมันสู้กันเยอะนะ
เบอร์ อ่า
อ๋อครับครับ
อืม
มันก็ไม่มีใครยอมใครนะ
อืม
เบอร์เบอร์นี่ชาวบ้านสับสนไหม
ผมว่าเบอร์ถ้าชาวบ้านเขาอยากต้องการรู้จริงนะอย่างเขาอยากรู้พรรคพลังประชารัฐเบอร์อะไร
อืม
สามสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
มันก็รู้
อืม
มันก็รู้มันก็ไม่
อืม
มันไม่ใช่เบอร์พรรคเบอร์
ต้องเป็น
อ่าเบอร์คนล่ะ
เขต
เบอร์เขตที่ไม่ตรง
เบอร์เขต
มันไม่ตรงกันเลย
กับพรรคอ่ะ
เบอร์เขตนี่มันก็อยู่ในเขตตัวเอง
อ่า
อืม
อยู่ในเขตตัว
อ๋อ
ก็หาเสียงตรงนั้น
เอง เฉพาะเขตจะหาเสียงตัวเอง
อ่า
อืม
ไม่ได้ไปไปก้าวก่ายพรรคเขตอื่น
อืมลุงป้อมกลัวกระแสหรือว่าวิตกกังวลกับกระแสของเพื่อไทย กระแสของก้าวไกลไหมโดยเฉพาะตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยในภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ หนาแน่นลุงป้อมวิตกกังวลไหม
เขาผมก็เอาผมทำให้ผมดีที่สุดแล้ว
อืม
ผมจะไปดูพรรคอื่นทำไม
อ่า
อืม
ผมไม่รู้จะไปดูพรรคอื่นไงพรรคทุกพรรคอะผมก็เขาก็ต้องการที่จะต้องดูตัวเองอะเป็นหลัก
อืม
นะครับ
ดูพื้นที่เราเป็นหลักดูกระแสของเราเป็นหลักตัวคนอื่นไม่สน
เออ เออเป็นหลัก ไม่เป็นสนนะ
ลุงป้อมบอกว่าดูตัวเองห้ามต่ำกว่าเจ็ดสิบ แค่นั้นนะ
ทำตัวเองไป
คนอื่นคนอื่นได้เท่าไหร่ไม่สน
คนอื่นก็ได้เท่าไหร่ก็ก็ว่าไป
อ่า
ต่ำต่ำสุดที่ลุงป้อมประเมินว่าต่ำสุดแล้วเจ็ดสิบเหรอครับ
เนี่ย เจ็ดสิบ
ผมว่าได้เจ็ดสิบนะ
อืม
ถ้าสูงสุดล่ะครับ
เกินร้อยดิต้องเกินร้อย
ไม่น่าถามเลยคุณบ่าวมันเนี่ย
ผมผมถามงี้ถ้าตัวเลขขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ลุงป้อมประเมินโอกาสในการที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ไม่ประเมินนะผมขอดูตัวเลขก่อนนะ
ครับ
อ่า
ผมยังไม่ประเมินนะ
แล้วแล้วลุงป้อมเวลาลงพื้นที่สามสิบเจ็ดทำท่ายังไงฮะลงพื้นที่เบอร์สามสิบเจ็ด ลุงทำมือยัง
ก็ก็ทำมืออย่างเงี้ย
อ่า
สาม
แล้วก็แล้วอย่างเงี้ย
พี่ช้างทำดิทำเป็นป่ะ
ผมผมไม่เป็นผมไม่เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือเดียวเหรอทำสองมือมือเดียว
ใช่ไหม มือเดียวก็ได้สองมือก็ได้
ทำสองมือ สาม
สาม
เจ็ด
เออ
อ๋อ นี่ นี่ว่าผมนี่ เดี๋ยวชูทำนี่ไม่ได้ ทำนี่ ตรงนี้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดฝากลุงป้อมทิ้งท้ายก่อนที่จะจบรายการว่าบอกคนดูเนชั่นเนี่ยว่าทำไม
ไม่เก็บ
การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเลือกพลังประชารัฐทำไมต้องเลือกลุงป้อมเป็นแคนดิเดตนายกครับ
ต้องเลือกลุงป้อม
คืออย่าอย่าไปคิดว่าไปเอาผมเลยนะครับ
ครับ
ก็คือประชาชนชอบพรรคไหนก็ ก็เลือกไปแล้วกันนะครับ คือผมก็อาสาที่จะ มารับใช้ประชาชน ถ้าประชาชนเห็นว่าผมสมควรที่จะได้รับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เลือกผม แต่ถ้าไม่ไม่เห็นว่าเห็นว่าผมไม่สมควรแล้วก็ก็ไม่ต้องเลือกผมเลือกคนอื่นไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยังมีใจบันดาลแรงอยู่นะ
ฮะ
ยังมีใจบันดาลแรงอยู่นะ
ก็มีอยู่เลยไม่อยู่จะไปเป็นเงินนี้ก็ตายไปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ การขยับปรับทัพรับเกมใหม่ของพลังประชารัฐ จะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองหรือไม่ในฝั่งของขั้วอนุรักษ์นิยม ชวนติดตามอย่างยิ่งครับ